นิทานสอนใจ เรื่องปั้มน้ำมันร้าง คนญี่ปุ่นคนแรก เดินทางมาถึงหมู่บ้านห่างไกล เปิดปั้มน้ำมันมีลูกค้าเยอะแยะ ญี่ปุ่นคนที่สองเดินทางมา เห็นมีคนเข้าปั้มน้ำมันกันเยอะแยะ คิดว่าน่าจะมีคนที่อยากทานข้าวด้วยแน่ จึงเปิดร้านอาหาร ธุรกิจก็เป็นไปด้วยดี ญี่ปุ่นคนที่สามเดินทางมา เห็นปั้มน้ำมันผู้คนหลากหลาย ร้านอาหารก็เช่นกัน คิดว่าน่าจะมีคนต้องการพักผ่อน ระหว่างเดินทาง จึงได้เปิดธุรกิจโรงแรม ญี่ปุ่นคนที่สี่เดินทางมา เห็นผู้คนหลากหลาย มีทั้งเติมน้ำมัน มีทั้งทานข้าว มีทั้งค้างแรม จึงคิดว่าน่าจะมีร้านสะดวกซื้อ เอาไว้บริการ เผื่อคนเดินทางมีอะไรขาดเหลือ ญี่ปุ่นคนที่ห้า คนที่หก เดินทางมาอย่างต่อเนื่อง จากหมู่บ้านเล็กๆ ก็กลายเป็นเมืองที่กำลังเฟื่องฟู คนญี่ปุ่นต่างก็ร่ำรวยกันทั่วหน้า แต่คนไทยคนแรก เดินทางมาถึงหมู่บ้านห่างไกล เปิดปั้มน้ำมัน มีลูกค้าเยอะแยะ คนไทยคนที่สอง เดินทางมาเห็นปั้มน้ำมันธุรกิจดี ก็เปิดปั้มน้ำมันบ้าง คนไทยคนที่สามเดินทางมาถึง เห็นเขาเปิดปั้มน้ำมัน ท่าทางจะไปได้ดี ก็เปิดบ้าง คนไทยคนที่สี่ เดินทางมาถึง ก็เปิดปั้มน้ำมันอีก แต่ต้องการแย่งลูกค้า ก็ลดราคาน้ำมันลงมา คนไทยคนที่ห้า เดินทางมาถึง เห็นเขาเปิดปั้มน้ำมันกันเยอะแยะ ก็เอาบ้าง แล้วก็มีการลดแลกแจกแถมเพื่อดึงลูกค้า คนไทยคนที่หก คนที่เจ็ด เดินทางมาถึง ก็พากันแห่เปิดปั้มน้ำมัน ผลสุดท้าย ลดแลกแจกแถมจนไม่คุ้มทุน ตลาดเสียหาย ทุกรายเจ๊งกันหมด จนกลายเป็นปั๊มร้าง หมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความเงียบเหงาเหมือนเดิม ไม่ได้ว่าคนไทยไม่ดีนะครับ ธุรกิจที่ดีไม่ได้อยู่ที่คุณชนะคู่แข่งได้มากเท่าไหร่ แต่อยู่ที่เกิดการพึ่งพาอาศัยกัน ไม่แข่งแย่ง ไม่เอาเปรียบ สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้มากเท่าไหร่ ได้ช่วยเหลือผู้คนให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นได้มากเท่าไหร่ต่างหาก หันมามองที่บ้านเรา ที่ริมถนนสายหลัก จะเต็มไปด้วยร้านโรตีสายไหม ปลาเผา สินค้าอื่นๆ ทุกๆร้านจะขายเหมือนกัน ส่วนสุดท้าย ถ้าไปไม่รอดก็ต้องเลิก หันไปรับจ้างนายทุนที่มีสายป่านยาวแทน ปัจจุบันร้านเป็นเจ้าของเดียวกันหมด เจ้าของเดิมเป็นเพียงผู้รับจ้างขายกินเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ยุคข้าวยากหมากแพงเงินทองหายาก จะลงทุนอะไรคิดเยอะๆนะครับ ถ้าไม่มั่นใจกอดเงินไว้นานๆ ใช้สอยอย่างประหยัด กินอยู่แบบพอเพียง ความจนมันน่ากลัวจริงๆนะ